ครับ สวัสดีครับ Toyota VIGO ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ อัปเกรดโดยโชคอัพ Old Man Emu นะครับ เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง นี่คือโชคอัพ Old man Emu Sport นะครับ เป็นโชคอัพแบบแก๊สผสมน้ำมันนะครับ โชคตัวนี้เป็นโชคแบบ twin tube แต่มีคุณสมบัติพิเศษคือระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ เป็นที่ทราบดีนะครับว่าโชคอัพ Old man Emu นะครับเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ทางออสเตรเลียส่วนใหญ่จะเป็นนะครับ ที่ราบสูงทะเลทรายนะครับ แล้วก็เป็นภูเขานะครับ สภาพถนนนะครับ จะไม่ค่อยดีนะครับ ขรุขระเป็นหินกรวดเยอะนะครับ ดังนั้นโชคอัพต้อง absorb ช่วงล่างดี ต้องมีความอึดแล้วก็ทนทาน ในการใช้งานในการขับขี่นะครับโชคอัพ Old Man Emu จึงออกแบบมารองรับช่วงล่าง ของรถยนต์ที่ต้องการอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งกับทุกๆสภาพถนนนะครับ อย่างที่บอกด้วยคุณสมบัติของตัวโชคอัพตัวนี้มีระบบวาล์วแปรผัน จะตอบสนองการควบคุมการดีดของสปริงและแหนบได้รวดเร็วและแม่นยำทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสารลดลงนะครับ นี่คือคุณสมบัติของตัวชุดช่วงล่างของ Old Man Emu นะครับ พูดถึงโชคอัพ Old Man Emu นะครับ เป็นสินค้าที่นำเข้านะครับ ใครๆก็รู้จักนะครับ เป็นเจ้าแรกๆนะครับที่อยู่ในวงการรถออฟโรดของบ้านเรานะครับ ใครที่เคยใช้ช่วงล่างของ Old Man Emu ก็จะประทับใจนะครับ ในความทนทานอึดนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ แล้วก็สามารถตอบสนองในเรื่องการขับขี่ที่หนึบนิ่ง สมรรถนะในการขับขี่การทรงตัวการเกาะถนนนะครับ ขับขี่อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังเพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารสบายๆตลอดการเดินทาง นี่คือรถกระบะวีโก้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้กระบะรุ่นไหนนะครับ Revo Rocco Isuzu V-Cross Ford Everest นะครับ Ford Wildtrak Mitsubishi Triton Navara นะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างนะครับโช้คอัพ Old Man Emu นำเข้าจากออสเตรเลียนะครับ ชื่อเสียงนะครับเป็นที่รู้จักแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความนุ่มนวล ความอึดและก็ทนทานจากการใช้งานทุกรูปแบบ ยิ่งใช้งานแบบสไตล์ออฟโรดนะครับ ก็เป็นที่ทราบว่าสภาพถนนแต่ละพื้นที่นะครับที่ เป็นถนนในป่านะครับออฟโรดการปีนป่ายอะไรต่างๆงั้นคือช่วงล่างต้องออกแบบมา สมบุกสมบันนะครับ ทนทานกับการใช้งานทุกสภาพถนน โช้ค Old man Emu นะครับราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับผม หน้าหลังนะครับ ท่านสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับ สนใจติดต่อเมิร์ด 4x4 นะครับเห็นไหมครับว่ากระบอกโชคอัพจะใหญ่กว่าของเดิมเท่าตัวของเดิมนะครับกระบอกเล็กมากเท่าตัวนะครับลูกสูบก็เล็กแรงซับของตัวโชคอัพที่จะมา support กับช่วงล่างไม่ว่าสปริงหรือแหนบนะครับ จะด้อยกว่าตัวโชคอัพตัว Old man Emu นะครับที่กระ โทษครับที่ขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่กว่านะครับและอีกอย่างหนึ่งมีระบบวาล์วแปรผันก็คอยควบคุมการดีดของตัวแหนบและสปริงช้าลงนะครับคันนี้นะครับเป็นรถกระบะ ที่ เราทำการเซตแหนบนุ่มด้านหลังนะครับ การเซตแหนบนุ่มก็คือสังเกตว่าแหนบตัวบรรทุกตรงด้านล่างนะครับนี่ครับ จะถ่างออกจากแหนบทั้งหมด4แผ่นข้างบนนะครับ ทำให้ระยะการหย่อนตัวของแหนบข้างบนครับหย่อนตัวลงได้เยอะลดแรงปะทะก็ทำให้อาการสะเทือนดีดเด้งลดลงได้โชคอัพนะครับ Old man Emu ที่มีระบบวาล์วแปรผันสามารถ support การดีดของตัวแหนบได้ดีนอกจากนี้นะครับเราจะทำการเปลี่ยนบูชหูแหนบเป็นแบบยูริเทนของซูเปอร์โปรนะครับ ที่มีความหยุ่นตัวนะครับช่วยให้แหนบ บิดตัวให้ตัวนะครับ ลดแรงกระแทกแรงดีดนะครับเพราะบูชยูริเทนจะมีความหยุ่นตัวสูงกว่ายางนะครับการใช้งานก็ทนทาน นี่คือโช้คอัพหลัง Old man Emu นะครับที่ติดตั้งพร้อมกับเซตแหนบนุ่นในกระบะ วีโก้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ไม่ต้องลงทุนมากครับผมติดตั้งโช้คอัพสัก4ตัวนะครับหน้าหลังนะครับ เซตแหนบนุ่มๆนะครับก็ นุ่มนวลนั่งสบายๆตลอดการเดินทางนะครับโดยพื้นฐานรถกระบะแทบทุกคันทุกยี่ห้อนะครับออกแบบมาเน้นบรรทุกนะครับดังนั้นใครที่อยากต้องการช่วงล่างนุ่มๆนะครับมาที่เมิร์ด 4x4 นะครับเราจะทำการติดตั้งโช้คอัพดีๆพร้อมกับเซตแหนบให้นุ่มๆนะครับเพียงเท่านี้นะครับท่านก็สามารถ นั่งโดยสารสบายๆตลอดการเดินทาง